OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดี ปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Genshin Impact นั้นเป็นเกมที่มีการวางเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตของตัวละครต่างๆ เรื่องราวของ Quest Event หรือจะเป็นเรื่องราวหลักของเกมนะครับ ทางตัวเกมก็สามารถนำเสนอออกมาได้อย่างน่าติดตามแทบทั้งสิ้น โดยตรงส่วนนี้ก็คงจะต้องยกเครดิตให้กับทางทีมผู้พัฒนานะครับที่สามารถทำผลงานออกมาได้ดีทีเดียว ซึ่งด้วยความที่ผลงานมันออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจแบบนี้ครับ มันจึงทำให้ผู้เล่นหลายๆ กลุ่มที่ติดตามเนื้อเรื่องเนี่ยเริ่มที่จะอินกับเนื้อหา และเฝ้าติดตามหาความจริงของ setting โลกที่ทางผู้พัฒนาได้วางบทเอาไว้ ผ่านบทพูดและไอเทมต่างๆ ภายในเกม เปรียบเสมือนกับการตามอ่านนิยายดีๆ เรื่องหนึ่ง โดยหากใครที่เป็นผู้เล่น Genshin Impact ที่เล่นเกมจริงๆจังๆในทุกๆ ส่วน และในทุกๆคอนเทนต์แล้วแล้วก็เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นถึงข้อความต่างๆ ที่ทางผู้พัฒนานั้นได้สอดแทรกเข้ามาในคอนเทนต์ของตัวเอง เพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทวีป Teyvat แห่งนี้นะครับแต่เนื้อหาที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมานั้น มันก็มีหลายๆ อย่างครับที่ทำให้เหล่าผู้เล่นอย่างเราเนี่ยต้องไปตีความกันเอาเอง จนทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆ มากมายในหลาย ๆ เรื่องครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงหนึ่งในทฤษฎียอดนิยม ที่ว่าด้วยเรื่องของความจริงที่ว่าโลก Genshin Impact หรือทวีป Teyvat แห่งนี้เป็นของปลอมนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของวลีที่ว่าโลก Genshin Impact หรือ Teyvat เป็นของปลอมนั้นต้องย้อนกันไปไกลสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องราวนี้ถูกพูดถึงในครั้งแรกภายใน Genshin Impact Event Unreconciled Star ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ซึ่งในช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่องอีเวนต์นี้เนี่ยตัวของสการามุตที่ได้รับความรู้จากสะเก็ดดาวที่ตกลงมาจากท้องฟ้านั้น เขาได้พูดขึ้นมานะครับว่าโลก Teyvat แห่งนี้เป็นของปลอม โดยตั้งแต่นั้นมานะเหล่าผู้เล่นก็เกิดคำถาม แล้วก็เกิดข้อสงสัยมากมายกับคำพูดของสการามุตในตอนนั้นครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ทางตัวเกมเนี่ยตั้งแต่ patch Unreconciled Star มาเขาก็ปิดปากเงียบไม่ spoil เนื้อหาใดๆ เกี่ยวกับ setting โลกของ Teyvat อีกเลย จนล่วงเลยมาจนถึง patch สองจุดสี่ ครับ ทางตัวเกมเนี่ยได้มีการเปิดเผยแผนที่ใหม่อย่างเองกาโนมิยะ โดยในครั้งนี้ครับทางตัวเกมก็ได้เปิดเผยเนื้อหาส่วนต่างๆ มากมาย แต่เนื้อหาที่ค่อนข้างสำคัญมากที่สุดก็คือ การเปิดเผยชื่อของเทพผู้สร้างอย่างฟาเนส ผ่านหนังสือชุดเบคุยะโกคุครับ เป็นครั้งแรกครับที่เราเพิ่งรู้ว่า Genshin Impact นั้นมีเทพเจ้าผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อยู่ เรื่องราวตรงส่วนนี้นั่นเองครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้เนื้อหา setting ของโลกเกนชินมากยิ่งขึ้น แต่นั่นมันก็ยังคงไม่สามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับคำพูดของสการามุตได้สนิทใจนะครับว่าทำไมโลก Teyvat ถึงเป็นของปลอม ซึ่งจากการอ่านของผมเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะเนื้อหาที่ทางตัวเกม spoil มาในหนังสือครั้งนั้น มันยังไม่ได้ลง detail หรือรายละเอียดเท่าไหร่นักนะครับว่าสร้างโลกขึ้นมาอย่างไร สร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างไร และมีวิธีการแบบใดบ้าง เนื้อหาในหนังสือนั้นบอกเล่าเพียงแค่ตำนานการสร้างทวีป Teyvat กับการต่อสู้กับเหล่ามังกรของฟาเนสเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งจุดสำคัญต่อมาที่ทำให้เราได้เข้าใจเนื้อหาของ Genshin Impact มากยิ่งขึ้นนั้น ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ครับ ภายใน patch ส สามจุดศูนย์ เป็นต้นมายัน patch สามจุดสี่ ที่ถึงเนี่ยนะครับเนื้อหาของซูเมรุนั้นได้บอกรายละเอียดให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของต้นไม้แห่งชีวิตอย่างเออร์มินซูต้นไม้ที่เก็บรวบรวมความทรงจำทั้งหมดของทวีปเทรแวตเอาไว้โดยการมีอยู่ของต้นไม้นี้นั่นเองครับที่ทำให้พวกเรานั้นนำเอาคำพูดของสกาลามุตที่ว่าโลกเทรแวตเป็นของปลอมเนี่ยมาตีความกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลักการของเทรแวตนั้นมันเปรียบเสมือนกับเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เก็บข้อมูลผ่าน database ที่เรียกว่าเออร์มินซูเลยนะครับโดยข้อมูลล่าสุดที่ผมได้พบเจอนั้นก็เป็นข้อมูลที่เรียกได้ว่าแทบจะยืนยันได้แล้วนะครับว่าทฤษฎีโลก Genshin Impact หรือเทรแวตเป็นของปลอมนั้นน่าจะเป็นความจริงครับเรื่องราวแรกที่เราจะได้เบาะแสและข้อสังเกตนั้นจะมาจากตัวละครตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครกีกี้ในซูเมรุครับเขานั้นมีชื่อว่าฟรากานีตัวของเขานั้นเป็นนักวิชาการที่สงสัยว่าทวีปเทรแวตนั้นแท้จริงแล้วน่าจะมีรูปร่างแบบไหนกันแน่โดยตามปกติแล้วเนี่ยเรามองว่าทวีปเทรแวตเนี่ยจะต้องเป็นทรงกลมใช่ไหมล่ะครับเมื่อมองแบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการขึ้นของพระอาทิตย์การขึ้นของดวงจันทร์รวมไปจนถึงการขึ้นลงของอุณหภูมิในทวีปเทรแวตแห่งนี้ครับมันก็จะสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการแต่จากการคำนวณเส้นแนวตั้งและแนวนอนของพื้นผิวทรงกลมดูแล้วครับทวีปเทรแวตแห่งนี้มันกลับมีตัวเลขที่ไม่ตรงกันอยู่ซึ่งนั่นครับอาจเป็นคำบอกใบ้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วทวีปเทรแวตมันไม่ใช่ทรงกลมอย่างที่พวกเราคิดกันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นแบบอื่นซึ่งข้อสงสัยตรงนี้ครับแล้วก็อาจคิดได้ว่ามันอาจจะเป็นวงรีหรือมันอาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เราจะคิดกันได้ใช่ไหมครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นครับเราก็ยังสงสัยอยู่ครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแต่นี่มันก็เป็นเพียงแค่เบาะแสเล็กๆครับเบาะแสหลักจริงๆนั้นอยู่ที่ตัวของราชาสกาเลตคิงและราชินีแห่งมวลบุปผาอย่างที่เรารู้กันครับว่าราชินีแห่งมวลบุปผานั้นน่าจะเป็นซีรีตอนสุดท้ายเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยตัวของฟาเนสซึ่งเธอนั้นก็ได้บอกเรื่องราวความลับของโลกให้กับตัวของสกาเลตคิงได้ฟังนะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นก็เป็นเรื่องราวการสร้างโลกแห่งนี้ขึ้นมาครับโดยเนื้อหาใจความในตอนนั้นจะอยู่ใน Staff of the Scarlet Sand นะครับซึ่งผมก็จะสรุปย่อๆให้นะครับมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนื้อหาตรงส่วนนี้ครับทางตัวเกมได้บอกถึงการสร้างโลกขึ้นมาครับขั้นแรกก็คือการสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นมาจึงเกิดกลางวันและกลางคืนขึ้นซึ่งพระจันทร์เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมดสามดวงนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนแรกเริ่มโดยมันก็ตรงกับตำนานของสามพี่น้องดวงจันทร์ที่ทางตัวเกมได้เล่าเอาไว้เมื่อเนิ่นนานแล้วนั่นเองครับหลังจากที่สร้างพระอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นมาสำเร็จแล้วเนี่ยผู้สร้างก็ได้สร้างโลกขึ้นมาครับโดยโลกที่ว่านั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการสร้างแรงโน้มถ่วงก่อนโดยแรงโน้มถ่วงที่ว่านั้นเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาให้พอเหมาะพอดีเพื่อที่มนุษย์เนี่ยจะได้ไม่ลอยขึ้นไปบนอวกาศจะสามารถยืนบนพื้นได้และสามารถวิ่งบนผืนดินได้นั่นเองครับหลังจากที่ทำการสร้างสภาพแวดล้อมได้ทั้งหมดสำเร็จแล้วเนี่ยครับทางผู้สร้างก็ได้สถาปนานักบวชขึ้นมาทั้งหมดเจ็ดคนเพื่อจัดการกับวิถีดินน้ำและวงโคจรของกลุ่มดาวเพื่อเมื่อจะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเกิดมาเป็นการสร้างโลกอย่างเดียวเนี่ยเราไม่น่าจะสามารถไป control การหมุนเวียนของกลุ่มดาวได้ดังนั้นหน้าที่ของนักบวชนะครับจึงไม่ได้มีเพียงแค่การจัดการวิถีของดินน้ำลมไฟ ภายในทวีปเท่านั้น พวกเขาเนี่ยยังมีหน้าที่รวมไปจนถึงการกำหนดวงโคจรของกลุ่มดาวบนท้องฟ้าด้วยนั่นเองครับซึ่งตรงส่วนนี้เองครับที่เป็นประเด็นในวันนี้ครับสกาเลตคิงเนี่ยพูดออกมาว่านักปราชญ์ที่มีความสามารถในการโคจรกลุ่มดาวนั้นเนี่ยมีความจำเป็นถึงแม้ว่าท้องฟ้าทรงกลมจะเป็นเพียงวัตถุสมมุติก็ตามแต่ตำนานมักเกิดขึ้นเมื่อผู้คนมองขึ้นไปยังดวงดาวและดวงจันทร์ครับคำพูดตรงนี้นั่นเองครับที่เปรียบเสมือนกับเป็นการบอกกับเราอ้อมๆนะครับว่าดวงดาวบนท้องฟ้าทั้งหมดนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้สร้างครับเพื่อที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเกิดตำนานความฝันต่างๆขึ้นมาดังนั้นครับคำพูดตรงส่วนนี้มันเลยไปลิงก์กับคำพูดของสกาลามุตที่บอกว่า Teyvat นั้นเป็นของปลอมซึ่งหากเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะคิดไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าหรือว่าอวกาศที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับมันไม่ใช่อวกาศจริงๆแต่เป็นเพียงกลุ่มดาวที่ฟาเนสสร้างขึ้นมาเท่านั้นตรงนี้ครับจึงเกิดเป็นคำถาม question mark ใหญ่ๆเลยนะซึ่งผมก็คิดว่าการที่เราจะตามหาเนื้อหาต่อจากส่วนนี้ครับมันก็จะต้องรอ patch ต่างๆอัปเดตเข้ามานะตอนนี้ทำได้เพียงแค่วิเคราะห์เท่านั้นนะครับหลังจากที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวทวีป Teyvat เป็นของปลอมบ้างก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและถ้าเกิดเห็นผม live stream พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่กันแล้วก็อย่าลืมมาออกความคิดเห็นกันล่ะผมอยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับถึงแม้ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะยังคงไม่กระจ่างชัดนะครับแต่ผมก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้รับข้อมูลอะไรไปบ้างนะยังไงวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ